พาณิชย์พาปังวันนี้พาไปเดินชมงานอัตลักษณ์แห่งสยาม งานที่รวบรวมหัตถศิลป์ชั้นบรมครูที่เป็นมรดกของชาติ มาจัดแสดงที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 15 กระทรวงพาณิชย์โดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย จัดงานอัตลักษณ์แห่งสยาม รวบรวมเอาศิลปะหัตถกรรมที่เปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญานำมาจัดแสดงเพื่อสืบสานและต่อยอดงานหัตถศิลป์ฝีมือคนไทยที่ใกล้สูญหาย ภายในงานมีครูศิลป์ของแผ่นดิน และครูช่างศิลปะหัตถกรรมจากทั่วประเทศมาร่วมสาธิตฝีมือการรังสรรค์งานหัตถกรรมชิ้นเอก อีกทั้งยังมีทายาทช่างหัตถศิลป์ไทยที่มาร่วมถ่ายทอดเทคนิคและภูมิปัญญาที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้ยังมีโซนที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่นำเอางานหัตถศิลป์ไทยมาเพิ่มมูลค่า โดยดัดแปลงให้เป็นผลิตภัณฑ์สุดปังที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นใหม่ เช่นผลิตภัณฑ์แก้วน้ำผีตาโขนจากจังหวัดเลย พวงมาลัยสานไม้ไผ่แสนสวยจากจังหวัดเชียงใหม่ และผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา diffuser จากเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ภายในงานยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้และทดลองสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังมีโซนจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพที่นำเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆมาจัดจำหน่ายให้ผู้เข้าชมงานได้เลือกซื้อกัน งานจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง 22 กันยายน 2567 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มที่ฮอลล์ 5 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อย่าลืมแวะมาเดินชมกันเยอะๆนะครับ